สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศการเตรียมร้านขายของนะครับ ขายของตลาดนัดนะครับผม วันนี้จะพามาเบิ่งเป็นร้านลูกชิ้นนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็เวลาบ่าย 2:30นะครับ เป็นตลาดนัดยามมื้อแลงนะครับผม ก็เป็นร้านแบบง่ายๆนะครับ มีลูกชิ้นนึ่งนะครับ น้ำจิ้มนะครับ เราก็เตรียมเป็นใส่ขวดบีบมานะครับ นี่นะครับผม มีแบบน้ำจิ้มรสเผ็ดนะครับ แล้วก็น้ำจิ้มหวานนะครับ เอาไว้ให้เด็กน้อยนะครับ แล้วก็มีเป็นซอสมะเขือเทศพร้อมนะครับ นี่นะครับ ใส่ขวดนะครับ จะได้ง่าย ยามเราบีบนะครับ บีบใส่ถุงหรือว่าบีบใส่ลูกชิ้นนะครับ จะได้ง่ายนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นเตรียม เป็นสโมกกี้นะครับ ของยี่ห้อฟาร์มสุขนะครับ เตรียมเอาไว้นะครับ อันนี้คือที่พร้อมขายแล้วนะครับ สุกแล้วนะครับ ก็จะมีเป็นผักสดพร้อมนะครับ นี่นะครับ เราก็ล้างทำความสะอาดมาจากบ้านแล้วนะครับ นี่จะเป็นเงินทอนนะครับ เตรียมเงินทอนให้เรียบร้อยนะครับผม นี่นะครับ แบงค์ 20 เหรียญนะครับ ก็จะมีเป็นน้ำอัดลมนะครับ ถ้าเป็นขวดแก้วนะครับ จะใส่แก้วใหญ่แบบนี้นะครับ 20 บาทนะครับผม ขายเสริมกันไปนะครับ รับมากอะในราคาขวดละ 7.50 บาทนะครับ นี่นะครับ แก้วก็อยู่ที่ 2 บาทกว่านะครับ ต้นทุนก็อยู่ที่ประมาณ 10 กว่าบาท 11 บาทนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ขายแก้ว 20 บาทนะครับ ก็จะมีน้ำเปล่าพร้อม ขวดน้อยนี่ 5 บาทนะครับ อันนี้กำไรครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับ ขวดใหญ่น้ำสิง 10 บาทนะครับ มีนึ่งกับมีเสริมเป็นปิ้งนะครับ อันนี้เป็นปิ้งทาเนยนะครับผม นี่นะครับ เป็นเนยสดนะครับ ปิ้งทาเนย อุปกรณ์ที่จำเป็นก็คือกล่องโฟมหรือว่าถังน้ำแข็งก็ได้นะครับ เอาไว้ใส่ลูกชิ้นนะครับ นี่นะครับผม ถ้าเป็นกล่องโฟมเราก็ติดเทป แล้วก็เอาน้ำแข็งใส่นะครับ นี่นะครับ เก็บความเย็นได้ดีคือกันนะครับ อุปกรณ์การนึ่งนะครับสำหรับลูกชิ้นนึ่งนะครับ นี่นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ลูกชิ้นส่วนใหญ่เราจะมาเสียบอยู่ที่ตลาดเลยนะครับ นี่นะครับ ถ้าได้จุดที่จอดรถได้นะครับ ถังน้ำแข็งจั่งซี้เราก็สิบ่ได้เอาลงจากรถนะครับ นี่ครับ ถังน้ำแข็ง นะครับ ร้านต่างๆก็กำลังเตรียมตัวนะครับ จัดร้านนะครับผม เป็นตลาดวันจันทร์นะครับ ตลาดแลง เป็นตลาดนัดก็ว่าได้นะครับผม อยู่ที่บึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬนะครับ ก็ขอจบคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผม หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ กับพี่น้องบ่น้อยก็หลายนะครับสำหรับพี่น้องที่มองหาอาชีพนะครับ ที่สิเฮ็ดในช่วงโควิดแบบนี้นะครับบ่อยากอยู่ในเมืองนะครับ มีงานประจำอยากกลับมาอยู่บ้านขายของนะครับ ลักษณะก็อาจจะเริ่มต้นแบบที่ผมกำลังเฮ็ดอยู่นี่ก็ได้นะครับก็มีเงินหมุนเวียนต่อมื้อนะครับ คิดเป็นกำไรก็ประมาณ1,000กว่าบาทอยู่นะครับ สามารถอยู่ได้สบายๆเลยนะครับ พ้อกันคลิปต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ